สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในบูธ Ducati นะครับนะฮะก็มีหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับที่ออกมาใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ 2017 นะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัว Monster นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นMonster 797 นะครับมาใหม่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูตัว หน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับนี่นะฮะอันนี้ตัวถังนะครับผม นะครับตัวถังค่อนข้างใหญ่นะครับนะฮะมีรูปทรงที่สวยงามนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้โช้คนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ เนี่ยฮะ797นะครับ ตัวนี้เขาจะรู้สึกว่า ท่อก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ยฮะ สวิงอาร์มคู่นะครับ เนี่ยฮะก็มีความคลาสสิกนะครับของ Ducati นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับขออภัย
399,900
399,900 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสเปคที่หน้าจอนะครับผมจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับนี่นะฮะ ไม่ทราบว่าในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่นะฮะ โอเคฮะก็สเปคก็ตามนี้เลยนะครับผม Monster นะครับ797นะครับราคาถือว่าไม่แพงเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เริ่มต้นสำหรับ Ducati นะครับเดี๋ยวมาดูถัดไปดีกว่านะครับ เนี่ยนะฮะรุ่นนี้ Ducati ผมอ่านไม่ถูกเนี่ยจะเรียกว่ารุ่นอะไรนะตัวนี้ Multistrada 950 นะครับรุ่นนี้นะฮะตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวเหมือนกันไหมฮะ เพิ่งเปิดตัวนะครับรุ่นนี้นะฮะมาใหม่ผมก็จำไม่ได้มีหลายรุ่นเหลือเกินนะครับเดี๋ยวพูดผิดไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นี่นะฮะ Ducati นะครับตัวถังค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะรูปทรงค่อนข้างที่จะบึกบึนนะครับออกเป็นทรงแนว ออก touring นะฮะเนี่ยฮะก็ติดปี๊บติดอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตัวด้านหน้ามันนะฮะเนี่ยครับ มีความเท่ดุดันนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวท่อเขานะครับ เนี่ยนะฮะ Ducati ผมเห็นแล้วก็โหอยากได้นะฮะ Multistrada 950 นะครับผม นะครับตัวนี้ไม่ได้บอกราคาไว้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองถามพี่คนพนักงานเซลล์ดูนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ 629,900 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหาแนวออก touring หน่อยผมว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวถัดไปนะครับผม นะฮะในงานรู้สึกว่าจะมีหลายคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ducati Multistrada 1200 Enduro นะครับโอ้ตัวนี้จะเป็นตัวออกแนว touring ผสม Enduro นะครับก็คือทางฝุ่นก็ได้ทางดินทางเรียบก็ดีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ นี่นะฮะก็มีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าจอนะครับตัวสกรีน ตัวถังนะครับสีนี้ผมว่าเป็นสีที่ออก เขียวทหารนะฮะ ก็สวยงามตัวถังค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวข้างหน้ารถกันนะครับ นี่นะฮะ จะคล้ายๆตัว เมื่อกี้นะฮะ950แต่ว่าจะใหญ่กว่านะครับตัวนี้จะซีซีใหญ่กว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวข้างๆรถกันนะครับ นี่นะครับผม ฮะตัวท่อนะครับ และตัวล้อมันนะฮะนี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวนี้กันนะครับ นะฮะ นี่นะครับสเปคของ Multistrada 1,200 S นะครับราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาถัดไปนะครับไปดูรุ่นใหม่ๆกันบ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบทรงสปอร์ตนะฮะนี่นะครับ DUCATI นะครับ Panigale นะครับ959นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตให้ผม ขึ้นไปถ่ายข้างบนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขอแอบเข้าไปนิดนึง นี่นะฮะ นะครับผม959นะครับ Panigale นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นเขาบอกว่าประมาณหลายล้านเหมือนกันนะน่าจะ5ล้านกว่าบาทนะครับผม เนี่ยฮะ191299นะครับ Superleggera นะครับโอ้ผมอ่านชื่อไม่ค่อยจะถูกเลยนะฮะ ถัดไปนะครับเนี่ยฮะ มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ Super Sport นะครับ S นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยถนัด Ducati เท่าไหร่นะครับถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ ก็จะมีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู Monster 797 สี ขาวมุกกันบ้างนะครับนะฮะนี่นะครับผม สีขาวก็สวยนะครับ นี่ท่อนะฮะ ท่อก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ Monster 797 สีขาวมุกนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทนะครับผม เรามาดูตัว Monster 821 กันบ้างนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูทางท่อมันนะฮะเนี่ยครับผม ท่อทำออกมาเป็นท่อคู่แบบนี้นะฮะ Monster 821 นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูข้างๆกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ นี่นะฮะ นี่ตัวถังนะครับตัวถังค่อนข้างใหญ่นะครับมีความเหลี่ยม นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เขาไม่ได้บอกราคาไว้นะครับ นะฮะถัดมานะครับก็จะเป็น Ducati อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ นี่นะครับผม รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมชมชอบกันเลยทีเดียว swing arm เดี่ยวนะครับ ตัวนี้ โออาร์มนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ เนี่ยฮะชื่อรุ่นนะครับ Ducati X Diavel หรือเปล่า ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ค่อยได้รีวิว Ducati เท่าไหร่นี่เป็นครั้งแรกการรีวิว Ducati นะครับนี่ฮะ ตัวท่อนะครับ และตัวโช้คนะครับ สวยงามมากครับตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ล้าน up นะฮะ เดี๋ยวขอไปดูสเปคและราคาก่อนนะครับ นี่นะครับผมราคาจะอยู่ที่ มี 2 รุ่นนะฮะ ก็คือ 898,000 กับตัว 1,058,000 บาทนะครับเนี่ยสเปค รุ่นนี้นะคะ X Diavel นะครับ อ่านถูกก็ป่ะเนี่ยนะฮะนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในงานของ Ducati นะครับผม นะฮะเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวจะไปดู Ducati Scrambler นะครับ ก็จะเป็น แนวคลาสสิกนะครับ นี่นะฮะ บูธ Scrambler นะครับ Ducati Scrambler บรรยากาศในงานบูธของ Ducati ก็จะมีเรื่องของ accessory จำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อการ์ดนะครับ หมวกกันน็อกก็ดีนะครับผม นะฮะเนี่ยฮะบรรยากาศในงานนะครับ มอเตอร์โชว์ 2017 นะครับผมที่เมืองทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Ducati Scrambler นะครับ นี่นะฮะ ผมว่าเป็นรุ่นที่คลาสสิกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ Scrambler นะครับ นะฮะเนี่ยเดี๋ยวมาดู ตัวเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมเนี่ยฮะก็จะเป็น หน้าปัดเดี่ยวแบบนี้นะครับ ตัวถังก็ค่อนข้างที่จะเพรียวนะครับ นะฮะ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ รุ่นนี้จะชื่อ Ducati Scrambler 62 นะครับผม นะฮะนี่ดูท่อเขาซะก่อนนะครับ นี่นะครับ นะฮะล้อก็จะเป็นล้อออกแนวแบบว่า สายลุยหน่อยนะฮะ เนี่ยฮะตัวถังอีกมุมหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ถัดไปนะครับก็จะเป็น Ducati Scrambler อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ตัวท่อมันนะครับผม นะฮะ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นไอคอนหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ครับนี่ฮะ Ducati Scrambler Icon นะครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ ก็จะหน้าปัดคล้ายๆกับตัว 62 เมื่อกี้นะครับผม ตัวถังก็จะมีความเพรียวบางนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ รุ่นนี้นะครับ Scrambler Icon นะครับ Ducati นะฮะนี่ฮะดูโช้คเขาซะก่อนนะฮะนี่ฮะ ครับผมนี่เครื่องยนต์นะฮะ โอเคครับถัดมานะครับก็เป็น Ducati Scrambler อีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ Ducati Scrambler Classic นะครับ เรามาดูตัวท่อกันนะฮะนี่ฮะ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์เขานะครับตัวถังนะครับ ก็จะมีความคลาสสิกนะครับผมรุ่นนี้นะฮะ ผมว่ารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแนวคลาสสิกนะครับ Ducati นะฮะพอดีราคาเขาไม่ได้เขียนติดไว้นะครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะแจ้งในเรื่องของราคานะครับผม นะฮะเนี่ยครับ ดูตัวเครื่องยนต์กันนะครับ Ducati Scrambler Classic นะครับ นะฮะ
จริงๆเลยจากศูนย์นะไม่ใช่จาก
ถัดมานะครับ
แนะนำอย่างนี้คือถ้าเกิดจะ
รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น เนี่ยฮะ นี่นะครับ ฟู อ่านยังไงเนี่ย อ่านไม่ออกนะฮะ นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับนี่ฮะ Ducati Scrambler X นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวท่อมันนะฮะนี่ครับผม ตัวล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Desert หรือเปล่านะ Desert นะครับ ตัวทะเลทรายนะครับ นี่ฮะตัวนี้เพิ่งออกใหม่เลยนะครับนี่นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ตัวถังนะครับ นะฮะส่วนราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ ถัดมาตัวนี้น่าจะเป็นตัว Racer นะครับ Scrambler Cafe Racer นะฮะตัวนี้ นะครับ ก็จะมีความเป็น racer เป็นคลาสสิกนะครับนี่ฮะดูการแต่งของ ไฟ นะครับนี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระจกมองหลังปลายแฮนด์นะครับ ก็จะมีความเป็น racer นะครับ Cafe Racer หน่อยนะฮะเนี่ยครับ ผมว่ารุ่นนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ยฮะ ดูท่อเขาซะก่อนนี่นะครับ เนี่ยฮะ Cafe Racer จริงๆด้วยครับรุ่นนี้ นะครับไฟท้ายก็สวยงามนะครับ บรรยากาศในงานนะฮะนี่นะครับ โอเคครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในบูธของ Ducati นะครับผม นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะแวะไปดูบูธอื่นต่อนะครับ อันนี้ก็ จบการรีวิวบูธ Ducati แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับก็ถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผมพูดไปผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ